สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องกฎหมายความปลอดภัยในการทำงานของไทยนะคะว่าพอเอาไปใช้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ เราจะดูจากกรณีศึกษาจริง ๆ เลย จากเอกสารกรณีศึกษาการบังคับใช้กฎหมายความปลอดภัยแรงงานค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจผลกระทบจริงๆอะค่ะ แล้วก็บทเรียนที่ได้ไม่ใช่แค่ตัวกฎหมายบนกระดาษเฉยๆ เอาละค่ะ มาแกะประเด็นนี้กัน
ครับ คือกฎหมายความปลอดภัยเนี่ยเรามีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าไอ้การนำไปใช้จริงเนี่ยสิครับคือสิ่งที่สำคัญ มันจะแสดงให้เห็นเลยว่ามันมีประสิทธิภาพแค่ไหน แล้วก็มันมักจะเผยจุดอ่อนที่เราเจอบ่อยๆ ในที่ทำงานต่างๆ ด้วย การมีกฎหมายเฉยๆ มันก็ไม่เท่ากับการทำให้มันเกิดผลจริง ๆ นะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่เคสแรกกันเลยนะคะ เป็นโรงงานแปรรูปโลหะที่จังหวัดระยอง มีเหตุการณ์คือพนักงานบาดเจ็บจากใบเลื่อยค่ะ ตอนกำลังตัดโลหะอยู่ พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็พบว่าเครื่องจักรเนี่ยไม่มีการ์ดป้องกันหรือ safety guard เลย แล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยหรือจป แล้วพนักงานเองก็บอกว่าไม่เคยได้อบรมการใช้เครื่องจักรนั้นมาก่อนเลยค่ะ
อืม ตรงนี้น่าสนใจนะครับ คือการที่ไม่มีทั้งจปแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันพื้นฐานอย่างการ์ดเนี่ย มันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายมาตรา 14 18 32 ชัดเจนเลยนะ มันสะท้อนว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่ใช่วาระสำคัญอันดับแรก ๆ ขององค์กรนั้นๆ ก็เป็นได้ โดยเฉพาะโรงงานแบบนี้ความเสี่ยงมันสูงอยู่แล้ว การขาดโครงสร้างพื้นฐานอย่างจป ขาดความรู้ของพนักงานเนี่ย มันก็เป็นต้นทางของอุบัติเหตุได้ง่าย ๆ เลยครับ
ค่ะ
บทเรียนสำคัญจากเคสนี้ก็คือ ความปลอดภัยเนี่ยมันต้องเริ่มจากโครงสร้าง แล้วหมู่บุคลากรต้องทำควบคู่กันไป
นั่นสิคะ โรงงานโลหะความเสี่ยงสูงขนาดนี้ แต่กลับมองข้ามเรื่องพื้นฐานอย่างจปไปได้ สุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็เลยสั่งหยุดใช้เครื่องจักรทันทีเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ไปตั้งจปจัดอบรมภายใน 7 วัน
ใช่ครับ การที่เจ้าหน้าที่เข้าไปสั่งการแบบนี้ก็แสดงให้เห็นว่ากฎหมายมันมีการบังคับใช้อยู่จริง ๆ เมื่อเกิดเรื่องขึ้นมานะ
ค่ะ ไปดูกันต่อที่กรณีที่ 2 นะคะ อันนี้เป็นคลังสินค้าแช่เย็นอยู่ในกรุงเทพนี่เอง เหตุการณ์คือมีพนักงานหกล้มในห้องแช่แข็งค่ะ แล้วศีรษะกระแทกพื้น พอตรวจสอบก็พบว่าไม่มีป้ายเตือนพื้นลื่น แล้วก็ไม่มีการอบรมความปลอดภัยเบื้องต้นก่อนให้พนักงานเริ่มงานด้วยค่ะ
ครับ เคสนี้สิ่งที่เห็นชัดๆ เลยก็คือไอ้การละเลยรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยแหละครับ อย่างเช่นป้ายเตือน หรือว่าการอบรมพื้นฐานง่าย ๆ เนี่ย มันกลายเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุที่อาจจะรุนแรงได้เลย ยิ่งในที่เฉพาะอย่างห้องเย็น พื้นมันมีโอกาสลื่นสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับ คือภายนอกกิจการอาจจะดูเรียบร้อยดี ไม่มีอะไรน่าห่วง แต่ไอ้จุดเสี่ยงเล็ก ๆ ที่มันซ่อนอยู่เนี่ยแหละ อันตราย มันจำเป็นต้องมีระบบคอยดูคอยทบทวนความเสี่ยงอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ทำตามรอบไป
อือฮึ
บทเรียนก็คือความเสี่ยงมันมักจะแฝงอยู่ในรายละเอียดที่เราอาจจะมองข้ามไป หรือคิดว่า ไม่สำคัญหรืออาจจะเพราะความคุ้นเคยกับที่ทำงานเดิมๆนะครับ
แสดงว่าเรื่องเล็กน้อยมากๆ อย่างป้ายเตือน แต่พออยู่ในสภาพแวดล้อมเฉพาะอย่างห้องเย็น ก็กลายเป็นจุดเสี่ยงใหญ่ได้เลย เจ้าหน้าที่ก็เลยสั่งให้ปรับปรุงเรื่องป้ายเตือน จัดอบรมซ้ำ แล้วก็ที่สำคัญคือให้ทำแผนบริหารความเสี่ยงด้วย
ถูกต้องครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ทำงานเนี่ยมันมีความเสี่ยงไม่เหมือนกัน การมีแผนบริหารความเสี่ยงมันจะช่วยให้มองเห็นภาพรวม แล้วก็จัดการได้ตรงจุดมากขึ้นครับ
มาถึงกรณีสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นโครงการก่อสร้างในเขตชุมชนเลย เกิดเหตุวัสดุก่อสร้างตกจากที่สูงค่ะ เกือบจะโดนประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
โอ้โห เรื่องนี้เนี่ย มันทำให้เกิดคำถามสำคัญเรื่องความรับผิดชอบเลยนะครับ คือการก่อสร้างโดยเฉพาะในที่ที่ใกล้ชุมชนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยของคนงานในไซต์อย่างเดียวนะ แต่มันรวมถึงความปลอดภัยของคนทั่วไปของสาธารณะด้วย การที่ไม่มีมาตรการควบคุมการทำงานบนที่สูงดีพอ หรือว่าไม่อบรมพนักงานที่ทำงานเสี่ยงๆเนี่ย มันถือเป็นความประมาทที่ อาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างได้เลย ระบบบริหารความเสี่ยงเชิงรุกอย่างการประเมินพื้นที่ การกั้นเขตอันตราย การสื่อสารกับคนในชุมชนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันสำคัญยิ่งกว่าแค่การบอกให้ใส่หมวกนิรภัยเฉยๆอีกนะครับ
ค่ะ
บทเรียนจากเคสนี้ก็คือ งานก่อสร้างเนี่ยมันต้องการการจัดการความเสี่ยงที่รอบด้านมากๆ แล้วก็ต้องคิดถึงผลกระทบต่อรอบข้างอย่างจริงจังด้วย
เพราะมันกระทบคนนอกได้ง่ายเลยนะคะ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เลยสั่งหยุดก่อสร้างชั่วคราวก่อนเลย แล้วก็ให้ไปจัดอบรม แล้วก็กำหนดมาตรการควบคุมให้มันรัดกุมกว่าเดิม
ครับ การดำเนินการทันทีแบบนี้จำเป็นมากครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำแล้วก็สร้างความมั่นใจให้คนทั่วไปด้วย
สรุปจากทั้ง 3 กรณีที่เราคุยกันมานะคะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่ากฎหมายมีการบังคับใช้อยู่นะคะ แต่ปัญหาที่ยังเจอบ่อยๆ ก็คือ อย่างแรก การขาดจปที่เหมาะสมกับขนาดและความเสี่ยงของกิจการนั้นๆ อย่างที่ 2 คือ ระบบการอบรมที่อาจจะยังแบบว่าไม่ได้ผลเท่าที่ควรทำให้พนักงานไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่ตระหนักถึงความเสี่ยงจริง ๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือ การขาดมาตรการควบคุมเฉพาะสำหรับความเสี่ยงในแต่ละจุด ซึ่งมันก็เลยนำไปสู่อุบัติเหตุได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ถูกต้องครับ กรณีศึกษาเหล่านี้มันยืนยันเลยว่ากฎหมายความปลอดภัย ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะ การละเลยเนี่ยมันมีผลกระทบจริง ๆ ที่จับต้องได้ แล้วก็เกิดขึ้นได้เร็วด้วย
ปรับใช้ได้เพื่อป้องกันปัญหาพวกนี้
มีครับ มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจแล้วก็ น่าจะเอาไปใช้ได้จริงอยู่หลายอย่างเลย อย่างแรกเลยก็คือ ที่ทำงานต่างๆ เนี่ยควรจะมีการตรวจสอบความปลอดภัยภายใน หรือ internal audit กันเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องรอให้หน่วยงานภายนอกเข้ามาตรวจนะครับ คือหาจุดอ่อนของเราเอง แล้วก็แก้ไขก่อนที่มันจะเกิดเหตุ อย่างที่ 2 ก็คือ ลองนำเอากรณีศึกษาที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดในองค์กรเราเอง หรือว่าเป็นข่าวจากข้างนอกก็ได้ เอามาใช้เป็นสื่อการสอนตอนอบรม มันจะช่วยให้พนักงานเห็นภาพชัดขึ้น แล้วก็ตระหนักถึงผลกระทบได้ดีกว่าการสอนทฤษฎีเฉยๆ และสุดท้ายอาจจะลองประยุกต์ใช้เทคโนโลยีง่ายๆ เข้ามาช่วย อย่างเช่นทำ QR code แปะไว้ตามจุดเสี่ยง หรือในคู่มือ พอสแกนแล้วก็อาจจะลิงก์ไปวิดีโอสั้นๆ ที่อธิบายเคส หรือขั้นตอนความปลอดภัย มันเข้าถึงง่ายดี แล้วก็ช่วยกระตุ้นเตือนได้เรื่อยๆ ครับ
โอ้โห เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากเลยค่ะ น่าจะช่วยยกระดับการปฏิบัติงานได้จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองไปคิดกันต่อนะครับ คือ จากบทเรียนที่เราเห็นจากผลกระทบในกรณีศึกษาต่างๆ เหล่านี้แล้วเนี่ย องค์กรหรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยจะก้าวข้ามจากการมองเรื่องความปลอดภัยเป็นแค่ต้นทุนที่ต้องทำตามกฎหมายไปวันๆ ไปสู่การสร้างให้มันเป็นวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกในองค์กรจริง ๆ ได้ยังไงทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าของมัน แล้วก็ปฏิบัติด้วยความเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามสั่งอะครับ อันนี้น่าคิดต่อดูนะ